ค่ะเรามาที่语法นะคะของบทที่สองค่ะ语法语อ่า词语用法ก่อน词语用法คือการคำศัพท์คำนี้เอาไปใช้ไงได้บ้างที่เรียนในวันนี้จะมีคำว่าเข้านะในบทนี้มีคำว่าเข้า เข้านี่เป็นตุ้งฉือคำว่าเข้านี่ข้างบนคือตัวเก้าสู้ตัวเก้าข้างล่างคือตัวไฟฉางตัวไฟ ตัวอ่านว่าเข้าเข้าสู้ตุ้งฉือเป็นคำกริยาเข้านี่มีความหมายทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ความหมายอยู่สามความหมายด้วยกัน ความหมายมีสามความหมายด้วยกันนะคะเข้านะคะก็อย่างเช่นคำนี้นะคะคำนี้ความหมายเดิมของคำว่าเข้าเนี่ยมันหมายถึงอาศัยพึ่งพาหรือพึ่งพิง ตัวอย่างที่ใช้บ่อยๆคง中国人常说在家靠父母出门靠朋友ในที่ก็หมายถึงว่าเวลาอยู่บ้านนะก็อาศัยพึ่งพาพ่อแม่ ออกจากบ้านไปก็หมายถึงอยู่ข้างนอกเข้าสู่สังคมนะคะก็ต้องอาศัยพึ่งพาเพื่อนเพื่อนเพื่อนฝูงนะคะนะก็จะมีคำต่อมาคือใช้ว่าเจียวเจียวในที่นี้คือเจียวเผิงโหยว เจียวเผิงโหยวคือคบเพื่อนนะคะ我现在交了好多朋友ตัวอย่างที่สอง他学习这么好全靠自己的努力靠自己的努力คืออาศัยความพยายามความมุ่งมั่นของตัวเองนะคะก็คืออาศัยพึ่งพานั่นแหละส่วนตรงนี้ก็เข้าเจียงเสียจินเข้าเจียง学金读完大学ก็คือเขาเรียนจบมหาวิทยาลัยเนี่ยโดยอาศัยเงินรางวัลก็คือเงินทุนการศึกษาคำว่าเจียงนี่แปลว่ารางวัลนะคะ เราจะแปลคำนี้ว่าเงินทุนการศึกษาค่ะ ความหมายที่สองของคำว่าเข้านะนอกจากจะหมายถึงพึ่งพาอาศัยยังมีความหมายว่าอิงหรือพิงนะหรือว่าติดกับใกล้กับ อิงหรือพิงติดกับหรือใกล้กับนะเช่นบอกว่า เช่นคำว่าเข้าซันเข้าซันแปลว่าอิงเขานะคะ我的家乡前边临着一条河后边靠着一座山เข้าในที่นี้ก็คือหมายถึงว่า บ้านเขาเนี่ยนะคะบ้านบ้านเกิดของเขาเนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะมีแม่น้ำไหลผ่านส่วนข้างหลังเนี่ยนะก็จะอิงเขาข้างหลังจะมีภูเขา是有名的风景区ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว ทิวทัศน์สวยเนี่ยที่ทิวทัศน์สวยงามที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง คือตามหลักของฮวงจุ้ยของจีนก็คือข้างหน้ามีน้ำข้างหลังมีภูเขาเนี่ยถือเป็นฮวงจุ้ยที่ดีนะคะ 屋子里靠墙靠墙放着一张桌子靠墙放着一张桌子的意思是说มีโต๊ะอะค่ะนะตั้งอยู่ติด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 ชิดข้างผนังกำแพงบ้านเลยอย่างเงี้ยก็คือหมายถึงชิดติดหรือชิดนั่นเองนะคะคือโต๊ะเนี่ยตั้งชิดกับชิดกับกำแพงบ้านนั่นเองนะ靠墙放着一张桌子นอกจากความหมายนั้นเนี่ยความหมายที่สามเนี่ยนะคะยังหมายถึงพิง นะคะเช่นว่ามี คนหรือสิ่งของเนี่ยพิงอะไรบางอย่างไว้อย่างเช่นคำนี้ตัวอย่างที่หกเปียข้าวใจหัวเชิงช่าง อย่ามาอย่ามาพิงที่ตัวฉันนะคะ ถ้าเข้าจะซาฟา睡着了เขาหลับโดยที่นอนพิงอยู่ที่โซฟาซาฟาก็คือ ซาฟาก็คือโซฟานะคะ睡着了คือหลับไปหลับไปโดยที่หลับไปแบบว่าตัวเองพิงหรือนอนพิงอยู่ที่โซฟานั่นเอง ค่ะความหมายทั้งสามสามความหมายของการใช้ว่าเข้า นะคะเข้าในความหมายที่หนึ่งก็คือพึ่งพาอาศัยนะแล้วก็พึ่งพิงก็ได้ส่วนความหมายที่สองเนี่ยก็หมายถึงว่ามีอะไรใกล้กับมีอะไรอยู่ใกล้ๆเช่นบอกว่าสร้างบ้านอิงเขาสร้างบ้านอิงดอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแล้วก็มี เอาสิ่งของเนี่ยชิดอะไรบางอย่างเช่นชิดกำแพงชิดอะไรอย่างนี้ ส่วนเข้าในความหมายที่สามก็หมายถึงว่าเราเอาตัวพาดลงไปหรือตัวอิงลงไปหรือสิ่งของบางอย่างเนี่ยอิงกับสิ่งของบางอย่างเช่นเข้าเข้าจะซาฟาเข้าใจหัวเชิงช่างนะเข้าใจหัวเชิงช่างก็อาจจะหมายถึงว่า อาจจะหลับแล้วก็ซบอยู่ตรงตัวเขาก็ได้นะคะ มาคำที่สองการใช้คำศัพท์คำว่า分别分别是副词副词คือคำกริยาวิเศษ คำว่า分别ในที่นี้มีความหมายว่าแยกกันนะแยกกันอาจจะแยกกันทำแยกกันมาก็ได้มีความว่าต่างฝ่ายต่างแยกกันทำถ้าแปลเป็นภาษาจีนเขาก็แปลว่าปูปูอิชิก็คือไม่ได้ทำพร้อมกันไม่ได้ทำด้วยกันก็คือต่างคนต่างทำนะคะ分别มีความหมายว่ายังไง分别จะมีสองสามสองความหมายด้วยกัน นะ分别ในความหมายแรก หมายถึงว่า ต่างกันความหมายแรกนะคะหมายถึงอะไรความหมายแรกหมายถึงต่างกัน分别对待对不同情况ต่อสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกัน应该分别对待对待คือปฏิบัติต่อนะคะควรจะปฏิบัติเนี่ยนะต่างกัน应该分别对待分别ที่นี่หมายถึงต่างกัน แต่分别ในความหมายที่สองเนี่ยนะคะเราดูตัวอย่างว่าหมายถึงอะไรหมายถึงว่าความหมายที่สองมันก็จะหมายถึงว่า ต่างต่างแยกกันมา อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ我们班的同学分别来自亚洲分别来自亚洲มีความหมายว่าแยกย้ายกันมาจากประเทศต่างๆทวีปต่างๆทั้งหมดสิบเอ็ดประเทศนี้ด้วยกัน分别来มีความว่าแยกย้ายกันมาไม่ใช่มาด้วยกันหมดคือต่างคนต่างมาต่างก็มาจากนี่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 นะทั้งหมดนี่มาจากสิบเอ็ดประเทศ分别来自亚洲啊王老师和林老师分别找他俩谈了话分别找他俩มีความหมายว่าหลังหวัง老师คนหนึ่งกับลิน老师อีกคนหนึ่งเนี่ยนะคะต่างก็ ไปคุยกับเขาสองคนแต่ไม่ได้หมายก็เรียกมาคุยพร้อมกันหมด คือเรียกมาคุยทีละคน分别找他俩谈了话他俩就是他们两个的意思现在他俩的关系好多了ตรงนี้อ่านว่า关系ว่าความสัมพันธ์นะคะดีขึ้นเยอะเลย เพราะ分别ในที่นี้ก็จะเห็นว่า分别ในความหมายนี้ในความหมายที่หนึ่งหมายถึงต่างกันไม่เหมือนกันผู้เชียงถง ส่วน分别ในความหมายที่สองเนี่ยหมายถึงว่าแยกกันทำนะคะแยกกันทำคือไม่ได้ทำพร้อมกันแยกกันทำ分别分别来自亚洲คือต่างคนต่างมาไม่ได้มาพร้อมๆกันแยกกันมานะไม่ได้บอกว่านัดกันแล้วมาทีเดียวพร้อมกันหมดไม่ใช่อ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน分别找他俩谈话ก็เหมือนกันคือไม่ได้เรียกมาทีเดียวสองคนแยกกัน เรียกมาคุยทีละคนแยกกันคุยนะเป็นลักษณะที่แยกกันคุย แต่ข้อ分别ที่เราเคยเรียนอ่ะ ยังเป็นกริยาได้ด้วยพวกเราก็เขียนเพิ่มไปนะคะเป็นความหมายที่สามนะคะเป็นกริยาแปลว่าแยกกันจากกัน เช่นคำว่า分别的时候แล้วตอนที่แยกกันจากกันคำนั้นจะเป็นคำกริยาพวกเราเพิ่มไปอีกอันหนึ่งความหมายที่สามนะคะ เช่นคำว่า跟他分别的时候我们分别的时候分别ในที่นั้นเป็นกริยาแปลว่าตอนเราแยกกันตอนเราจากกัน เอามาความหมายของคำที่สามนะคำศัพท์คำที่สาม ที่จะอธิบายในบทนี้ก็จะมีคำว่าก็ ก็เป็นคำสรรพนามนะก็แปลว่าอะไรได้บ้าง ก็ก็แปลว่าต่างๆนอกจากจะแปลว่าต่างๆก็ในบางสถานที่ต้องแปลว่าแต่ละ นะก็จะแปลว่าแต่ละกับต่างๆที่เรามาดูว่าทำไมแต่ละกับต่างๆบางทีฟังแล้วมันไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะไปด้วยกันได้แต่มาดูการใช้ของเขานะคะ อ่ะตัวอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างนี้ก็คืออ่ามาดูตัวอย่างว่าใช่ว่าหมายถึงความไงตัวอย่างที่หนึ่งวงเล็บหนึ่ง能跟这么多同学一起学习，认识这么多世界各国来的朋友，我感到非常高兴。คำว่า各国ในที่นี้ก็ต้องแปลว่าประเทศต่างๆนะไม่ได้แปลว่าแต่ละประเทศ ต้องบอกว่าแต่ประเทศต่างๆ ก็คือได้มีโอกาสรู้จักเพื่อนเพื่อนๆที่มาจากโลกเดียวกันเนี่ยมาจากประเทศต่างๆของโลกเนี่ยนะคะ感到非常高兴ตัวอย่างที่สอง每天都有全国各地各地的旅游者来这里参观ในในคำว่า各地ในที่เนี้ยพวกเราเข้าใจว่า各地นี่หมายถึงอะไรตี้คือตี้ฟังใช่ไหมคะนะก็ต้องหมายถึงที่ต่างๆ ก็ต้องหมายถึงนักท่องเที่ยวที่มาจากที่ต่างๆทั่วประเทศนะหลาย这里参观各地ในที่นี้จึงมีความหมายว่าที่ต่างๆ ที่ต่างๆจะหมายถึงเมืองต่างๆ หรือมณฑลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยตามด้วยตัวอย่างที่สามนะคะ请各班同学快上车我们马上就要出发了请各班同学各班同学ก็หมายถึงอะไรล่ะหมายถึงว่า班ตัวนี้หมายถึงชั้นเรียนคลาสเรียนก็ขอให้同学เนี่ย同学ของคลาสต่างๆนะ班ต่างๆเนี่ยนะคะ快上车ในที่นี้ก็หมายถึงว่าขอให้เพื่อนๆที่มาจากแต่คลาสต่างๆเนี่ยขึ้นรถได้แล้วเนี่ยอ่านี่เขาจะเปรียบเทียบให้ดูว่า用法对比ถ้าเรามาเปรียบเทียบ各กับ每อะใช้ต่างกันยังไงนะคะ各กับ每ใช้ต่างกันยังไงมันอยู่ในระดับ เอช เค สี่นะอ่าก็มาดูว่า各กับ每ใช้ต่างกันยังไงมาดูตรงนี้นะคะจะต่างกันตรงนี้มาดูตัวอย่างก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปว่ามันต่างกันยังไงอย่างคำว่า每พูดว่า每每每อย่างเงี้ย每个人หรือ每人ได้ไหมพวกเราเคยชินที่จะฟังแบบว่า每个人ไหมคะ每个人每个人都有自己的爱好แล้วก็每星期有一次太极拳班แล้วก็มี各个人都有自己的爱好อ่าตรงนี้จะใช้แบบนี้ไม่ได้ก็คือ每个人ได้每个人都有自己的爱好แปลว่าทุกๆคนเนี่ยล้วนแต่มี爱好ของตัวเองแต่ถ้าเราใช้ว่า各各ก็ไม่ต้องมีคำว่า各ตัวนี้ทีหนึ่งเป็น个人都有自己的爱好ถ้า个人都有自己的爱好ไม่ต้องมีลักษณะนามนะอ่ะก็จะหมายถึงอะไรล่ะหมายถึงแต่ละคน แต่ละคนก็มีความชอบของตัวเองแต่ถ้าคุณชอบใหม่จะมีคำว่าทุกๆคน ทุกๆคนนะคะทุกๆคนก็นี่แต่ถ้าถ้าใหม่อ่ะจะหมายถึงทุกคนละแต่ถ้าเก้อหมายถึงแต่ละคน各星期有一次太极拳课各星期หมายถึงว่าแต่ละแต่ละสัปดาห์ก็จะมีอย่างนี้แต่ถ้า每星期หมายถึงทุกๆสัปดาห์ก็จะมีอย่างนี้นะเพราะความหมายความหมายก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ทั้งเหมยทั้งเก้อเนี่ยความหมายจะแตกต่างนิดหน่อยก็คือเหมยอ่ะจะหมายถึงทุกๆทุกๆเลยแต่ถ้าเก้อเนี่ยจะหมายถึงแต่ละ นะแต่ละจะแยกที่แต่ละ อ่ายังมีตัวอย่างต่อมาว่าเก้อกับเหมยใช้ต่างกันยังไงบ้างนะคะ เก้อคำว่าเก้อเนี่ยนะคะสามารถที่จะแบบว่าวางไว้หน้าคำนามได้เลย นะอ่าส่วนเหมยเนี่ย จะต้องมีลักษณะนาม ถึงจะถึงจะอ่าคือถ้าใช้กับคำนามอ่ะจะต้องมีลักษณะนามด้วยคือเอาวางไว้หน้าคำนามโดยตรงเลยไม่ได้นะก็จะมีข้อยกเว้น ยกเว้นคำพวกนี้ยกเว้นคำว่า人家年月日天星期แล้วก็โจ คำว่าฉูไหวนี่หมายถึงยกเว้นนะคะนะอย่างเช่นตัวอย่างอย่างนี้ ตัวอย่างว่า อ่า可以说พูดอย่างนี้ถูกคือ各国แปลว่าแต่ละประเทศซึ่งในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงว่าทุกๆประเทศได้ด้วย各学校各医院各单位แต่คุณจะใช้ว่า每国ไม่ได้每学校ไม่ได้每医院ไม่ได้คุณต้องมีลักษณะนาม每单位也不行啊应该这么说要加一个量词加量词คือเติมลักษณะนามลงไป每个国家比如说每个国家都有自己的文化每个国家ก็มีความว่าประเทศทุกๆประเทศ每个学校每个医院每个单位นะคะอ่ะ นอกจากนี้ยังมีการใช้ที่แตกต่างระหว่างเหมยกับเก้อคือคำว่าเหมย ใช้สามารถใช้ร่วมกับ ลักษณะนามได้แต่เก้อจะไม่ใช้ร่วมกับลักษณะนาม นะคะตัวอย่างเช่น อ่าถ้าเหมย สมมติถ้าเหมยแล้วก็ถ้า每一门课都学得很好อย่างนี้ได้ แต่ว่าถ้าคุณใช้各ปุ๊บ ค่ะก็จะไม่มี อี ละต้องตัดลักษณะนามออกเป็น各门课都学得很好หมายว่ายังหมายความว่าไงถ้าแปลจะแปลต่างกันเล็กน้อยนะคะถ้า每一门课都学得很好หมายความว่าเขาเรียนได้ดีทุกวิชาเลย每一门课ได้ดีทุกวิชาแต่ถ้าคุณใช้各ปุ๊บ ใช้各ปุ๊บไม่มีลักษณะนามตรงนี้ตัดทิ้งไปก็เป็น各门课都学得很好แปลว่าแต่ละวิชาเนี่ยเรียนได้ดีมากๆนะคะลักษณะนามของ ลักษณะนามของ วิชาต่างๆอ่ะใช้คำว่าเหมือน เหมือนนะคะใช้คำว่าเหมือน